อะไรวะเนี่ย
<laughs> มันเออแปลก
เขียนอย่างกับนักกล้ามขาอย่างรีบอะไรปาร์ตี้เอาได้เป็นคนขี่
ๆโอ๊ย
<laughs> ไปเลยไปไป
ไปไหนอ่ะเออ
ไปนี่ตบเลยตบหัวเลย
นี่ ตาม เอ้ยเปลี่ยนดีกว่านะเปลี่ยนดีกว่านะเรา <laughs> เออเปลี่ยน
อืม เปลี่ยนอะไร <laughs> โอ้ย
เออไปไป
โอ้
ตัวอย่างบักอ่ะ
ไปอืดอะอืดอะอืด
เออแน่นอนพี่กล้ามใหญ่อะน้องไปเลย
โดด
เดี๋ยวนะแค่เนี้ย แล้วตีมันได้เลยตี
ตีมันเพิ่มความเร็วมั้ง
อ้อไปไป น้องเออน้อง
โอ้ยแบ่งสีอยู่เราสีอะไรฟ้ากับแดง ไม่มีเวลาด้วย
อ่ะแล้ว
มีเวลาเอ้า ก็
ไปได้ไง
ไม่ใช่ว่าให้มันข้ามเหรอ
ให้ข้าม
ใช่เลยให้ข้ามอ่ะ
ตบตบหมิ่งเลย
วิ่งไม่เร็วเลยอ่ะตบไม่แรง
ตบไม่แรงด้วยนะ
ตบแรงๆตบแรงๆตบแรงๆมาแล้วมาแล้ว
นี่สุดๆแล้วนะโอ้โหแรงแล้วเนี่ย นี่ไง
อ่า
อ้าว
ต้องให้ไปให้น้ำเงินไปก่อนโอ้อะไรวะต้องมารอ
เออเอา เนี่ยเหยียบแล้วนะแดง
อีกอันวะ
นั่นอีกอันเหรอ
เอออีกอัน
ไม่ใช่อ่ะ
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย เย้
เอา <laughs> รอดแล้ว
ไปไปไป โอ้โห
อืม อันนี้ต้องน้ำเงินไปก่อน
เออ
เฮ้ยสิบสามเอง
เฮ้ย เฮ้ย ทุบเม่งเอาไป
โคตรน้อย
ก็เพราะอุ้ย
<laughs>
โอ้โห เฮ้ยมันยังไม่มีใครผ่านเลยเสื้อได้
ไม่มีแล้วแหละ
เออ
น่าจะ
รู้สึกว่าโตง่ายกว่าเยอะเลย
อืม ลงง่ายว่ะ
หรือเปล่าอ่ะ มีเพียงหนึ่งเดียวที่แท้จริงอ๋อมีอันเดียวที่เป็นของแท้อันไหนอ่ะ
แล้วจะรู้ได้ไงอะเนี่ยอันกลางไม่ถูกแล้วอันแรก
เออ อ่า <laughs> เออดูอันไหนเข้มเข้มอ่าเดาไหมเดากลางไม่ใช่แล้ว
คิดว่าไหนอะ เริ่มใหม่
เดาไง
อ๋อ
มา
โอเคโอเคไปไปเรียบร้อย
มา ไป
แดงขวาสุดไม่ถูกอ่ะไม่รู้ไงอันแดงอันไหน
ตึ๊ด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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ซ้ายสุดไปเลยไปเลย
ไป
ไปเลยสิบวิเก้าวิ
เฮ้ยเร็วๆดี
เร็วเร็วเร็ว เอ้า
ไม่ใช่เหรอ
ว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายที่จะไม่มีทางตกอีกแล้ว
มา
อ๋อนี่ไงเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเขา
เอาอีกแล้ว โอ้ my god
เออมันให้เวลาเท่าไหร่อะลอง
ตีก่อนไม่รู้ ตีตีก่อน
<laughs> เฮ้ยเจอ checkpoint แล้วด้านบนน่ะ
ยี่สิบโอ้โห checkpoint เหรอ
ใช่ใช่
มันไปมันไปได้เลยใช่ไหม
ไปได้เลยเดี๋ยวก็ต้องน้ำเงินก่อนปะมันไม่มีป้ายบอกแล้วอ่ะอันนี้ป้ายบอกแล้วไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะอีกรอบเดี๋ยว นี่
<laughs> ทันจริงวะเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ทันเลย
เฮ้ย ทันดีกระโดดตุ้ม
เย้
<laughs>
ได้แล้ว
โอ้ my god
checkpoint แล้ว
เย้ทุบทุบหัวเป็นรางวัล
หนึ่งร้อยเมตรอุ้ยชิวๆอันนี้อะไรอ่ะเชื่อได้ไหมเนี่ย
ดูเขากันเนินเขาไปแล้วอ่ะมันต้องมีอีตุ่มตุ่ม
เอ้ยหลอกคือจริง
อุ้ย
<laughs>
เออเดี๋ยวอ่ะไป
ไป
ทันปะ เฮ้ยเก่งมาก
อุ้ยอ๋อ
เออเฮ้ยคนตะกี้ก็ไม่ผ่าน
เอ้า เอ้ยไม่รอดละทั้งวันอันนี้อะไรอ่ะโอ้โห
เออ
ทำไมให้น้ำเงินยากจังเลยไอเนี่ยที่เคยทำอ่ะกำแพงบังอ่ะโดด
อะไรวะ เออ เวลาเวลาเท่าไหร่
โดดอากาศอ่ะ โดดอากาศดูเลยดูเลยดูเลยเท่าไหร่โอ้ยยี่สิบสองขึ้นมาสองวิเองยอมแพ้ซะแล้ว
โอ้โหว้าว ได้แหละได้แหละเนาะ
เคยทำเคยทำได้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
เคยทำได้ดิ
เหงื่อออกมือเลย
อันนี้แค่สามรอบใช่ปะ
ทำได้ลองลอง
เอาเลยอ่ะเอาเลย <laughs>
อะไรนะอะไรนะ
เอาเลยเอาเลย
เอ้ยเออไป
เลย
เฮ้ยเอาไม่ไปวะ
อุ้ย <laughs> เนี่ยเป็นบันไดเป็นบันได
โดดแล้วก็
ใช่ ต้องโดด
โดดแอบ
เอาให้อีกรอบให้อีกรอบให้อีกรอบ
ไอ้เราไม่ผ่านเลิกเล่น
ให้ไก่อีกรอบ
เฮ้ยในโอกาสตั้งรอบหนึ่ง
อ่ะมาถึงเร็ว
โอเค
เร็วหรอเก่งเก่งจักาจ
เอ้ยเอาอีกเหรอ
เอาอีกอะไรไม่มีแล้วคำว่าเอาอีกอ่ะ
โอ้โห
นี่
นั่นแฮกแมปเลย
<laughs> ง่ายกว่าเยอะเออโถ
แฮกแมป อันนี้ก็น่าจะ
ห่างห่างแค่มิลเดียวเอง
เอ้ยมาแล้ว
สิบห้าวิ
อุ้ยไปออกเถอะไปเถอะไปเถอะเราเก่งแล้ว
หมดแล้ว
อุ้ยมันมีเวลาไง
โอ้ยแค่มีเวลาก็เครียดแล้วเหรอ
กดดันเกินไม่ได้
เออโธ่แค่มีเวลาเอง
เอา <laughs>
<laughs>
จุ่มไปเลย